นิทานอีสปเรื่องหมาป่ากับลูกแพะ กาลครั้งหนึ่งยังมีลูกแพะตัวน้อย ซึ่งเขาของมันกำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆทำให้มันหลงคิดไปว่ามันเติบใหญ่เป็นแพะโตเต็มวัยและดูแลตัวเองได้แล้ว ดังนั้นในเย็นวันหนึ่ง ขณะที่ฝูงแพะเริ่มเดินจากท้องทุ่งเพื่อกลับบ้าน แม่ของมันก็ส่งเสียงร้องเรียกหา แต่เจ้าแพะน้อยหาได้ใส่ใจอันตรายใดๆ พลางแทะเล็มหญ้านุ่มต่อไป ไม่นานนัก เมื่อมันเงยหน้าขึ้นมา ฝูงแพะก็จากมันไปแล้ว มันอยู่โดดเดี่ยวตามลำพัง ดวงอาทิตย์กำลังจะลาลับขอบฟ้า เงามืดเริ่มทอดยาวไปตามพื้นดิน สายลมเย็นยะเยือกผ่านเฉื่อยฉิว ก่อให้เกิดเสียงหวิดหวิวชวนขนหัวลุกในทุ่งหญ้า เจ้าแพะน้อยตัวสั่นขณะที่คิดถึงหมาป่าผู้น่าสะพรึง มันจึงเดินข้ามท้องทุ่งพร้อมส่งเสียงร้องเรียกหาแม่ แต่ทว่ายังไม่ถึงทันครึ่งทาง มันก็พบหมาป่าอยู่ใกล้ๆ ดงไม้แห่งหนึ่ง เจ้าแพะน้อยรู้ดีว่ามันเหลือความหวังเพียงน้อยนิด ได้โปรดเถิดท่านหมาป่า มันกล่าวเสียงสะท้าน ข้ารู้ว่าท่านจะกินข้าเป็นอาหาร แต่ก่อนอื่นได้โปรดเป่าขลุ่ยให้ข้าฟังสักเพลงเถิด ข้าอยากจะเต้นรำและมีความสุขให้นานที่สุดตอนที่จะทำได้ หมาป่าชอบความคิดที่จะร้องรำทำเพลงสักนิดก่อนลงมือกิน มันจึงเริ่มบรรเลงเพลงสนุก ส่วนเจ้าแพะน้อยก็กระโดดโลดเต้นไปอย่างร่าเริง ระหว่างนั้นฝูงแพะก็ค่อยๆ เคลื่อนขบวนกลับบ้านอย่างเชื่องช้า ท่ามกลางอากาศยามเย็นเสียงขลุ่ยของเจ้าหมาป่าได้ยินไปไกล บรรดาหมาเลี้ยงแกะหูตั้งชันทันที พวกมันจดจำเพลงที่หมาป่าชอบร้องก่อนจะฉลองเหยื่อได้ดี เพราะมันจึงพุ่งทะยานกลับไปยังทุ่งหญ้าในทันควัน เสียงเพลงของเจ้าหมาป่าหยุดลงทันทีทันใด และในขณะที่มันกำลังจะเปิดแนบโดยมีฝูงหมาเลี้ยงแกะไล่กวดอยู่ด้านหลัง มันก็ตำหนิตนเองว่าเป็นเพียงหมาป่าหน้าโง่ที่ยอมกลายเป็นคนเป่าขลุ่ยเพื่อให้เจ้าแพะน้อยพึงพอใจ ทั้งที่มันควรจะทำตัวให้สมกับเป็นนักล่าอย่างที่มันเป็น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าปล่อยให้อะไรมาเปลี่ยนความตั้งใจของคุณ